ขอเจริญพรท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านคณาจารย์ เจ้าหน้าที่แล้วก็นิสิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่คณะสงฆ์วัดสระเกศโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมสิทธิ์เจ้าวาดก็ จัด ส่งพระมา เจริญศรัทธาของท่านอาจารย์ ทุกท่านท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านนิสิต วันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้านะ ถ้าอาตมาจำไม่คลาดเคลื่อนนะในการที่ทางจุฬาได้จัดให้มีพิธีทำบุญสุนทาน โดยเฉพาะเป็นกรณีพิเศษเพื่ออุทิศถวาย บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากทานามัยศีลมัยแล้วก็ภาวนาใหม่ น้อมถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ก็ปฏิบัติตามที่เคยปฏิบัติกันมาก็คือว่าอาจจะใช้เวลาสักสองนาทีกล่าวธรรมกถาซึ่งก็อยู่ในชุดของโพชฌงค์เจ็ดประการวันนี้ก็ เป็นเรื่องของสมาธินะ ถ้าเราดูในโพชฌงค์หรือ องค์ประกอบ เครื่องมือในการที่จะช่วยให้เรา สามารถจัดการ กับความกับความทุกข์ได้เด็ดขาดเรียกตามภาษา บาลีท่านก็เรียกว่าองค์แห่ง การตรัสรู้ การตรัสรู้เป็นไปก็เพื่อ ทำให้การจัดการ ปัญหา สำคัญที่สุดของมนุษย์ก็คือความทุกข์เนี่ยจัดการได้เด็ดขาดแล้วก็ยั่งยืน เป็น sustainable นะ ยั่งยืนนะ <laughs> โยงสักนิดหนึ่ง <laughs> ก็ถ้าเราดูลำดับนะของโพชฌงค์เจ็ดประการก็จะเห็นว่า ก่อนจะถึงลำดับของสมาธิ หรือความตั้งมั่นเนี่ย ซึ่งความตั้งมั่นของจิตเนี่ยเป็นผลนะ เป็นผลจากการลงมือปฏิบัตินะ ในกระบวนการเพื่อจะให้ถึงความดับทุกข์หรือกระบวนการการแก้ปัญหาความทุกข์ได้อย่างเด็ดขาดยั่งยืน ก่อนนั้นก็จะมีปีติกับปัสสัทธิมาก่อน แปลว่าอะไรก็ดูอย่างสภาพแวดล้อมนะฮะองค์ประกอบบริบทที่เรานั่งอยู่ในขณะนี้ พิธีบุญสุนทานนี้จัดมาน่าจะปีกว่านะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราผ่านฤดู ที่ทำบุญปกติก็จะเป็นวันศุกร์ของสิ้นเดือนของทุกวันเนี่ยมาตลอดก็จะผ่านฤดูร้อน ผ่านฤดูฝนและจนปัจจุบันนี้ก็ เช้านี้รู้สึกจะยี่สิบเอ็ดองศานะฮะ สบายไหมเจริญพรสบายใช่ไหมเย็น แปลว่าอะไรแปลว่าการที่เราจะนั่งได้นานจิตสงบ เป็นสมาธิ มันต้องมีความสุขนะ อย่างที่กล่าวครั้งที่แล้วว่าปัสสัทธิมีสองส่วนก็คือกายปัสสัทธิปัสสัทธิกับจิตปัสสัทธิคือความสงบระงับ ความกระวนกระวายความเดือดร้อนใจทั้งหลายทั้งปวงนะทั้งทางกายและก็ทางใจ เช่นในขณะนี้ จิตสงบ มันมีความระงับความกระวนกระวายความเดือดร้อนทั้งหลายทั้งปวงกายก็สบาย จะสบายกว่านี้ก็อีกเพิ่มนิดนึงก็คือว่าท่านไหนสะดวกจะนั่งขัดสมาธิก็นั่งได้นะอาจารย์พรนะ มันจะเกิดความสงบระงับ พอเกิดความสงบระงับจิตมีความสุขเนี่ย ปัญญาเกิดง่ายอันเนี้ยพระพุทธเจ้าท่านบอกบอกว่าจิตเนี่ยมันจะเข้าถึงภาวะที่มีปัญญาที่มีกำลังมากๆได้เนี่ยกายต้องสงบ จิตต้องสงบพอสงบแล้วสมาธิจึงเกิด สมาธิเกิดแล้วปัญญาจึงเกิดมันเป็นลำดับของมันอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ หมายความว่า ในการใช้ชีวิตของเราทุกวันทุกวันเนี่ย แน่นอนว่าในในแต่ละวันมันต้องเผชิญปัญหาแน่นอนว่าขันติคือความอดทนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ทีนี้ ถ้าเอาแต่ขันติอย่างเดียวคือสะกดมันไว้อย่างเดียวเนี่ย ไม่ดีอ่ะ ทำไมจึงไม่ดีเพราะว่าไอ้ที่สะกดไว้ถ้าไม่รู้จักนำทิ้งออกไปเดรน เอามันทิ้งไปเนี่ยมันก็จะบ่ม พอบ่มมันก็จะกลายเป็นอนุสัยพอกลายเป็นอนุสัยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าบางที จิตใจเราหดหู่ซึมเศร้าบางทีจิตใจเรากระวนกระวายบางทีมีความเกรี้ยวกราดโดยที่เราบอกไม่ถูกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนั่นน่ะมันเป็นผลมาจากอนุสัยคือกิเลสที่มันละเอียดมากๆเกิดจากการที่เราข่มอารมณ์ไว้เนี่ยแหละแล้วก็ไม่เอาออกมันก็จะบ่มอยู่ข้างในจนกระทั่งว่าถึงเวลามีอะไรไปสะกิดมันก็ฟุ้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นจึงต้อง รู้วิธีการที่จะนำพาจิตของเราให้เข้าถึงความสงบให้เข้าถึงความระงับความรุ่มร้อนทั้งหลายทั้งปวงปัญญามันจึงเกิดได้ง่ายก็ น่าจะพอสมควรแก่เวลา ขออนุญาตท่านอธิการ Happy Birthday ท่านอาจารย์พันธวัฒน์ <laughs> ท่าน ท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัย สิ่งแวดล้อม เพื่อความยั่งยืน นะเจริญพรท่านอาจารย์พันธวัฒน์ ก่อนนั้นก็ขอให้เราได้ น้อมเอาบุญกุศลที่ได้ทำมาจนถึงขณะนี้อุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้บุญที่เราทำเป็นเครื่องประดับเป็นเครื่องประกอบ เป็นเครื่องเครื่องอุดหนุนพระบารมีของพระองค์ท่านให้ได้ทรงเสวยทิพยสุขทิพยสมบัติในทิพยวิมาน ตลอด ตลอดนิรันดร์กาลนะ แล้วก็อย่างที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ Happy Birthday อาจารย์นะสาธุขอให้มีสุขภาพร่างกาย พลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังกายที่ดีมีกำลังปัญญาที่ดีที่จะสามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้น แก้ไขปัญหาได้อย่างราบรื่นปลอดโปร่งแจ่มใส อันดับต่อไปก็พระสงฆ์จะให้พรนะเจริญพร